วันนี้เดี๋ยวเรานะฮะจะมาเลือกไก่สาวของเรากลับไปบ้านสิบตัวนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับฟาร์มของพี่เปรมคือแบบโหดีจริงครับทุกคนเขาอยากไปอยู่กับเราแล้วฟิว
เหมือนเหมือน
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ครับผมวันนี้นะเราก็มาหาไก่ไข่กลับไปไว้ที่บ้านสวนของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้นะเราก็อยู่ที่ปอเกษตรนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้เรามาเลือกไก่ได้โทรติดต่อทางเพจพี่เขาไปนะบอกว่าเราอยากได้ไก่ไข่นะครับเพื่อเอาไปเลี้ยงและเอาไข่ไว้ทานพี่เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยมาได้เลยพี่ยินดีต้อนรับนะครับแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาพาชมนะครับบอกเลยว่า
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
ฟาร์มพี่เขาใหญ่อันนี้ก็แค่แบบฟาร์มหลังบ้านแต่จริงๆฟาร์มใหญ่เขาอะอยู่อีกที่นึง
อยู่ที่บางเลน
ใช่ครับผมถือว่าโอเคมากเลยนี่มาเจอแล้วพี่เปรมพี่เปรมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เปรม
อืม
พี่เปรม
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับข้างใน
ได้ครับวันนี้พวกผมขอความรู้หน่อยเพราะว่าพวกผมเองไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไก่เลย
ได้ได้ครับได้ครับ
นะครับ แล้วก็วันนี้ให้พี่เปรมพามาเยี่ยมชมหน่อยละกันว่าการเลี้ยงไก่มันยากไหมง่ายไหมหรือว่าวิธีการจัดการอาหาร
ได้ครับ ได้ครับ
อ่าเรื่องยาหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยให้พี่เปรมแนะนำพวกผมหน่อยได้นะพี่นะอ่าไปเดี๋ยวให้พี่เปรมพาไปเยี่ยมชมเลย
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ ครับครับเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในก่อน
นะครับ ครับ
อย่างแรกก็คือเรา มีทั้งเป็ดทั้งไก่นะครับก็คือเราทำเกี่ยวกับการส่งออก
ครับพี่ ครับ
นะครับฟาร์มเราก็มีทั้งบางเลน
ครับ
แล้วก็นครชัยศรีนครชัยศรีนี่คือเราจับ นะครับเป็ดเราก็จะมีการสวอปผลตลอดนะครับเกี่ยวกับ
ครับ
พวกเรื่องนะครับการขนส่งนะครับสวอป
อืม
ดูหาเชื้อไข้หวัดนก
ครับ
นะครับ แล้วเราก็จะมีเล้ากักโรคแล้วเราก็มีนะครับการขนส่งไป ต่างๆทั้งเรื่องงานโครงการอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ในในประเทศอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่ครับ
ครับอย่างเมื่อวานเราก็ไปโครงการมา
ครับ
ครับเดี๋ยว
โอ้โห
นี่ก็คือว่านี่นี่คือเล้ากักโรคคือว่าลูกค้าจะมารับเราก็กักโรคไว้ให้เขาก่อน
ครับ
นะครับอันนี้คือกักโรคเพื่อรอระยะเวลาที่ว่า จะไปส่งให้กับลูกค้าอีกทีหนึ่งกักโรคแล้วก็สวอปผล
ครับ อืม
นะครับ
อ๋อนี่ดูแลให้จากทางฟาร์มเลย
อันนี้เรา ใช่อันนี้เรามีทั้งสวอปผลออกแล้วก็
ครับ
ดูฝึกหัดเป็ดมากินอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะเป็ดมาจากทุ่งด้วยแล้วมาขึ้นฟาร์ม
ครับ ครับ
นะครับเราก็ต้องฝึกหัดให้เป็ดกินอาหาร
ครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูไปดูกันต่อครับ
ได้ครับโอ้ไอเราก็นึกว่ามีแค่ไก่มีเป็ดด้วยฟิว
ใช่แควกแควก
<laughs> อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันทุกคนนี่มาหน้างานจริงเลยฟาร์มพี่เขาใหญ่มากนะ
ไป ใช่โอ้ย
เออ
อันนั้นอะไรห่าน
ห่านลูก อ่ะไป อันนี้เป็นอะไรครับพี่
ไก่สาวครับที่เป็นไก่
อันนี้จะเป็นฟาร์มไก่สาว
ใช่
อุ้ยฟิวน้องน่ารักอันนี้ก็คือไก่สาวทั้งหมดเลยครับพี่เปรม
ใช่เป็นไก่สาวครับอันนี้เราเราเลี้ยงไว้คือว่าประมาณสักอันนี้อยู่ประมาณพันห้าแต่ไก่จับไปแล้ว
ครับ ครับ
นะครับมันไม่เลี้ยงเยอะอันนี้
ครับพี่
นะครับแต่อันนี้คือเลี้ยงเราเราธรรมดาไม่เล้าอีเว็บ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นเล้าอีเว็บเนี่ยการลงลงไปที่เล้าอีเว็บหรือว่าลงไป เลี้ยงสถานสถานที่ต่างๆกันมันจะผิดจากการเลี้ยงเล้าธรรมดา
ครับพี่
ถ้าเล้าอีเวนต์มันจะเป็นเล้าแอร์ไก่ไปพอไปลงเล้าธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็นหวัด แต่ถ้าอย่างนี้ก็ไปถึงสามารถลงกรงตับได้เลย
ครับ อืม ครับพี่
นะครับ อันเนี้ย
อันนี้สายพันธุ์อะไรก่อนครับพี่
อันนี้เป็นไฮบริดครับ
ครับผม
สายพันธุ์ไฮบริดนะครับ
ไฮบริดนี่มันดียังไงครับพี่
เป็นคือตอนนี้ตลาดของเราเนี่ยคือตลาดที่คนเลี้ยงส่วนมากเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องการไฮบริดก็คือว่ามันเป็นไก่ที่ว่าผสมทั้งพื้นมีทั้งพันธุ์ไทยนะครับแล้วก็สายเลือดนอกรวมกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ มันก็รองรับอยู่ในประเทศได้อยู่แล้วนะครับ
ครับอืม
มันก็จะเป็นหวัดยากอะไรยากนะครับอ่าค่อนข้างจะดีนะครับ
ครับ
แล้วก็อัตราการให้ไข่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ เดือนแน่นอนอยู่แล้วที่ว่าการให้ไข่และจำนวน
ครับ
สามร้อยหกสิบ ลูกเนี่ย
ครับ
คือให้แน่นอนต่อปีหนึ่ง
อ่า
นะครับมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในการเลี้ยงหรือว่าไก่เป็นหวัดเราก็จะต้องดูว่าหนึ่งไก่มีน้ำมูกตรงตรงขอบไหมอย่างเงี้ยครับผมขออนุญาตจับให้ดูแล้วกัน
ครับ ได้ได้ครับพี่ เขาเชื่องอย่างนี้เลยเหรอครับพี่
คือไก่นี่ของเรานี่เราก็จะมีการนะครับเขาเรียกว่าไอ้นี่ครับตัดตัดปากออก
ครับ
นะครับ ก็เลเซอร์ออกแล้ว
ครับ
นะครับ ไก่ก็จะไม่มีการจิกถ้าไก่ใกล้จะออกไข่เนี่ยเขาจะเครียด
ครับ
นะครับเขาก็จะจิกกัน แต่คือเราเนี่ยพยายามไม่ให้ไก่ไก่เครียดนะครับเราก็จะมีให้เขาบางบางทีถ้าสมมติว่าคนเห็นแล้วไก่จิกกันหรือเกิดอัตราการเครียดเนี่ยเราควรจะต้องตัดหยวกกล้วย
ครับ
อันนี้คือแบบว่าพื้นพื้นฐานนะหรือว่าถ้าเราเห็นว่าไก่แล้วมีอาการเป็นหวัด
พื้นฐาน
เราก็ต้องดูสังเกตดูในโพรงน้ำมูกของเขาเนี่ย
ครับ
นะครับโพรงน้ำมูกเขาเนี่ยจะมีน้ำอ่าใช่แฉะ
แฉะแฉะ ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าถ้าหน้าเขาหรือว่านะครับหงอนเขาเนี่ยมีตุ่มๆเป็นสีดำๆเนี่ยเราสังเกตเลย คือไก่เนี่ยไม่ได้ทำฝีดาษมา
ครับ
นะครับ จากทางฟาร์มเนี่ยไม่มีการทำฝีดาษหรืออะไรมานะครับ อันเนี้ยนะครับ แล้วเราสังเกตดูด้วยว่าไก่เนี่ย ถ้าไก่แล้วถ้ายังอายุยังไม่ได้เนี่ยไก่จะไม่ไม่งอตัวลงที่เราเราจับเนี่ยคือไก่เริ่มเชื่องแล้ว
ครับ ครับ
ไก่เริ่มเชื่องแล้วเนี่ยคือจะไม่หนีเรา อย่างนี้จะไม่หนีเห็นไหมครับ
ฮะ เออ ครับ
คือไก่จะไม่หนีคือไก่เริ่มแล้วอีกไม่นานแล้ว
<laughs>
ไก่ใกล้ไข่แล้ว
ครับ
นะครับเนี่ยไก่พอใกล้ไข่มันก็เริ่มร้องแล้วแต่เนี้ยไม่กลัวคนเห็นไหมครับ
เออ
อ่าลองจับดูครับลองจับดูอ่า
นี่แม่ลองดูเนี่ย นี่เขาต้องไปอยู่กับเรานะแม่น้องน่ารักขนาดนี้
เลี้ยงเป็นแมวนี่
เอาตัวนี้ไปเลยก็ได้ครับเชื่อง
ตัวนี้เลยไหม
เออ
เชื่องเงี้ย
น้องฟิว
มานี่มา ไปอยู่ด้วยกันปะ โอ้
เชื่องไหมครับเชื่องไหม
เชื่องเป็นแมวเลย
อ่า
เขาอยากไปอยู่ด้วยแล้วตัวเนี้ยเออ
เนี่ยอืม ดีมากเลยอ่ะ เนี่ยนะครับ จะบอกว่าหาข้อมูลกันอยู่พักใหญ่นะครับ แล้วทีเนี้ยผมเองอะอยู่กรุงเทพใช่ไหมครับ แล้วก็มามีบ้านสวนอยู่ที่นครปฐม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากได้แบบเออระหว่างทางผ่านจากกรุงเทพไปนครปฐม แล้วก็ได้ search เจอฟาร์มของพี่เปรมนะครับ
ใช่ใช่ครับครับ
พี่เปรมฝากฟาร์มหน่อย
เพจปอเกษตรนครปฐมครับปอจุดและเกษตรนครปฐมนะครับ
ครับ
เบอร์ศูนย์แปดสองห้าเก้าเก้าหนึ่งสองหกแปด
ครับนอกจากไก่กับเป็ดแล้ว
ครับ
เรื่องอาหารเรื่องยาของพี่เปรมมีด้วยไหมครับ
มีครับยาเรามีให้นะครับแต่เราก็จะมีพวกว่าเป็นพวกหมอหรือว่าสัตวแพทย์ให้คอยคำแนะนำนะครับหรือว่า
ครับ
จะเป็นพวกว่าเกี่ยวกับคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีให้ให้คำปรึกษาโทรมาได้เลยนะครับ
ครับ ครับ ได้ครับพี่
ครับ
แล้วอาหารนะพี่มีด้วยไหม
อาหารจะมีครับ
ครับ อันนี้สามารถสั่งพี่ได้
อาหาร
มีทั้งอาหารเป็ด
เลย
ได้
อาหารไก่
อ่
แล้วก็อาหาร
ครับ
า
ไก่เล็กไก่รุ่น
ครับแล้วก็เรา
แล้วก็เป็ดเล็กเป็ดรุ่นมีหมดครับ
ทางเราก็มีทั้งสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ทั้งเราจะเอาโรสหรือว่าเราจะเอาทางไฮบริดนะครับไก่มีทั้งสายพันธุ์แท้แล้วก็สายพันธุ์รอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับหรือว่าจะเอาเป็ดนะครับเราก็มีเป็ดสาวนะครับพร้อมเข้าฟาร์มหรือว่าอะไรรายละเอียด
ได้ ครับ
เป็ดสาวแล้วก็ส่วนมาก
ก็โทรคุยกันได้ครับ
ได้ครับครับ
จะเป็นกากีแคมเบล
ตั้งแต่เข้ามาเนี่ย มายืนอยู่ในเล้าของเขาเนี่ย เราเราเรียกไม่ถูกนะ ขอใช้คำว่าเล้าของเขาแล้วกัน
ได้ครับ
มันไม่ร้อน
ไม่ร้อนเนาะ
ใช่
อากาศถ่ายเทมันโฟลมันเย็น
ใช่ครับ ก็คือ การการเลี้ยงไก่หรือว่าเลี้ยงเป็ดพวกนี้อากาศต้องถ่ายเทให้สะดวก
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปปิดทึบปิดอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้หนึ่งอากาศร้อนอบอ้าวทำให้ไก่หรือเป็ดเครียด
ครับ ฮะ
มันก็จะทำให้ผลผลิตของเราอ่าเบาบางลง ถ้าเกิดร้อนเขาก็จะกินอาหารได้น้อย ก็จะโตช้าให้ผลผลิตได้ช้าครับผม
ครับ ครับพี่ ครับผม ก็จริง ๆ ดูแลไม่ยากนะพี่เนาะ
ดูแลไม่ยากครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูแลเรื่องอ่าหนึ่งอ่าพยายามไม่ให้โดนละอองฝน
ครับ
เพราะว่าการทำโรงเรือนเราต้องมีเผื่อสาดเผื่ออะไร
ครับ ครับ
แล้วถ้ามีละอองฝนเนี่ยเราต้องปิด เพราะว่าพวกไก่พวกอะไรจะโดนละอองฝนมากไม่ค่อยดี
ครับ อืม
ใช่ครับแล้วก็เวลาเวลาอากาศเปลี่ยน
อันนี้คือหัวใจเลย
หรือว่าถ้าเกิดว่าอากาศเย็นจัด เราก็ต้องมีเป็นอ่าไฟหลอดแรงเทียน หรือว่าที่เขาเรียกว่าโคมอบ
ครับ
เพื่อปรับอุณหภูมิให้เขาสม่ำเสมอมิฉะนั้นเอาเวลาพออากาศเย็นปุ๊บเขาจะเริ่มไปสุมกัน
อืม ครับ
ทับกันแล้วกว่าจะถึงเช้าเนี่ย
อืม
ตัวที่อยู่ด้านล่างสุดก็จะทำให้เสียหายได้
อ่าเข้าใจครับพี่
เราก็ต้องอ่าดูแลพวกอุณหภูมินิดนึงครับ
ครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะพี่เนาะ
ประมาณนี้ครับเพราะว่าจากที่ฟาร์มเนี่ยอ่าพวกวัคซีนวัคซีน
ครับ จริง ๆดูแลไม่ยากเลย
ถ้าเวลาอ่าไปถึงมือลูกค้าแล้วเราจะทำวัคซีนให้ครบทั้งหมด
ครับ
ครอบคลุมทั้งหมด
ครับผม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่และสภาพอากาศทางบ้านลูกค้าเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
แล้วเราก็ลองดูสังเกตอาการต่อไปครับ
ครับ โอ้โห ทุกคนเป็นไง ได้ความรู้แล้วก็ทางฟาร์มเองนะครับ อ่า ให้คำตอบทุกคำตอบ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรานะจะมาเลือกไก่สาวของเรากลับไปบ้าน สิบ ตัวนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฟาร์มของพี่เปรมคือแบบโหดีจริงครับทุกคน เขาอยากไปอยู่กับเราแล้วฟิว
เหมือนเหมือนที่ที่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าหน้าหนาวเออเราต้องปรับอุณหภูมิเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนาะ
เอาตัวที่
ใช่ครับ
เออมีความรู้นะ
ใช่ครับ นี่น้องบอกอยากไปอยู่ด้วย เอ้ยทำไมเชื่องเป็นแมวเลยล่ะเราเนี่ย น้องไก่ตัวแรกของเรานะครับ อุ้มแล้วเขาไม่ไปไหนอะเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันนะครับ บอกเลยว่าน้องไปอยู่กับเราน้องสบายได้นะเพราะกรงเราทำไว้ดีมากนะ
ใช
นี่
ครับ
่
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลือกไปเลยใช่ไหมฮะ
ได้เดี๋ยวพี่เลือกได้เลย
ได้ครับ
ราคาทุกตัวได้หมด
ไปลูก
เป็นไงคะน้องฟิวเราจะมีไก่แล้วตอนนี้นะเราก็ได้ไก่ไปแล้วนะครับ
เอ
ทั้งหมดสิบ
อือฮึ
ตัวนะ เมื่อกี้คุณพี่บอกว่าสองคูณสี่ตารางเมตรจริงๆเลี้ยงได้ถึง
ค่ะ
สามสี่สิบ ตัวเลยนะครับ แต่ว่าเราเองอ่ะไม่ได้อยากรับน้องไปเยอะ
ใช่
เราอยากเอาไปทดลองเลี้ยงก่อนสัก
อืม
สิบ ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิบ ตัวเนี่ยก็เป็นปริมาณที่พอสมควรสำหรับเรา
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ได้เข้ามาที่ฟาร์มคุณพี่เขาเนี่ยได้ความรู้กลับไปเยอะมากนะครับ
ใช่ได้เยอะมาก
ใครๆที่ดูอยู่นะ อยากได้ไก่ไข่นะครับโซนนครปฐมนะ สามารถติดต่อพี่เปรมมาได้เลย ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็พี่เขาให้คำปรึกษา
ใช่ค่ะ อือฮึ อืมให้ความรู้มีอาหารมีนู่นนี่นั่นที่เขาหมดเลย
คือดีมาก ใช่ ใช่ครับ ลองดูนะ เป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่มีความรู้สึกว่าดีนะ เรามาครั้งแรกเรายังรู้สึกประทับใจเลยแล้วก็
ใช่ค่ะเขาบอกวิธีเลี้ยงเราหมดเลย
อืมใช่ครับ
อืม
น้องฟิวรู้ไหมเลี้ยงไง
อย่างนั้นแหละ <laughs> คือตอนนี้หนูทำภารกิจอยู่จะลองจับไก่
<laughs> เหรอ
อ่
ด้วย
ฮะ
า
ตัวเอง
อ่า
อ่า
ตอนนี้นะ
อ่าอ่าลองดูค่ะ
ลองลองดู
น้องบอกว่าอยากไปอยู่กับฟิลอยากไปอยู่กับฟิลช้าช้าๆลูกช้าช้าๆอุ้ยน้องฟิลจับได้
อืม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละลูกเออ
เป็นไงคะน้องฟิล
เห็นไหม
ฉันเกิดมาเป็นไก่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 
<laughs> นี่นะครับ น้องไก่นะครับ ไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับ เป็นไงแม่
อืม
มีความรู้สึกว่าไก่เขาเชื่อง
ใช่อืม
เนาะแล้วเขาแบบไม่ตื่นอ่ะ
อืม
เดินจับได้นะครับ ไก่ที่นี่นะน่ารักอยู่นะครับ
ค่ะอืม
อ่ะโอเคไปงั้นเดี๋ยวเตรียมตัวกลับกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของอาหารก่อนนะครับพี่
นะครับ อาหารเนี่ยก็น่าจะเป็นนะครับ เป็นอาหารที่ว่าสำหรับไก่ไข่เลย ถ้าคนอื่นเนี่ยขออนุญาตถ้าเราเลี้ยงใหม่ๆเนี่ยควรจะต้องกินอาหารเป็นโดยเฉพาะเริ่มต้นใหม่ๆก่อนเราอะต้องปรับจากอาหารของเขาคือเขาจะเลี้ยงเป็นอาหารไก่รุ่น
อืม
นะครับ ไก่รุ่นแล้วเราก็จะมาปรับเป็นอาหารระยะไข่ ไก่ระยะไข่เนี่ยจะอยู่ประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยคือ คือเป็นไก่ไข่แล้วนะครับ ก็จะกินยาวเลยนะครับ ก็กินยาวจนถึงระยะไก่คือไก่แก่เลยเขาเรียกไก่ปดนะครับอันตรงเนี้ยนะครับ
ครับ
กินโปรตีนของกระสอบอาหารของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณสักสิบเจ็ดนะครับ โปรตีนนะครับ คือมันก็ครบแล้วนะครับ ผมยกไปให้สักสองลูกก่อนละกัน
ครับพี่ ได้ครับพี่อันนี้เป็นของยี่ห้ออะไรยังไงบ้าง
นะครับครับ อ่าเป็นนานาพันธ์ครับ เอ็ม เอ็ม พีนะครับ
ครับ
บริษัทนี้ค่อนข้างอาหารโปรตีนของค่อนข้างจะดี
ครับ
นะครับอาจจะให้คุณยกไปก่อน
ได้ครับพี่
ครับ
แล้ววันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่สนใจเรื่องอาหารเนี่ย พี่มียังไงบ้าง สามารถจัดส่งไหมหรือว่าต้องเข้ามาซื้อที่นี่ได้เลยหรือว่ายังไง
โทร ซื้อที่นี่ได้เลยแล้วเรามีบริการจัดส่งครับ
ได้ครับ
นะครับ แล้วก็เราก็สามารถเรามีก็ถ้าอยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่า
อืม
ครับ
อยากจะมาขายเป็ดขายไก่ก็ติดต่อทางเราได้
ได้ครับ
นะครับครับผมเรายินดียินดี
อืม
ครับ
ให้คำปรึกษาแล้วก็หรือจะขายไข่อะไรยังไงก็ติดต่อเราเดี๋ยวเราจะให้มือโปรไป
อ่า
ฮะ
อาจจะไม่ได้เป็นผม
ครับ
อาจจะเป็นคนอื่นอีกทีหนึ่ง
ครับ
อาจจะเป็นผมหรือว่าจะมีคนขับเป็นสองคน
นะ นะ
สนใจไก่สนใจอาหารอาจจะติดต่อผ่านเรามาก็ได้
อ่
ใช่
อ่า
า
ใช่
ขายไก่
แล้วแล้วแล้วจะบอกงี้พวกเราอ่ะมีตัวตนนะครับคนติดตามเราก็ห้าล้านกว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องการโกงหรืออะไร
อ่า
เขาเลี้ยงกันสอง
แน่นอนนะครับอาจจะติดต่อผ่านเพจพ่อฐาแม่เดือนนะครับก็ได้
ใช่ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็สนใจจะสั่งไก่เดี๋ยวเราก็ contact ให้นะครับเดี๋ยวมาคุยกับพี่เปรมคือไว้ใจพวกเราได้นะ
ได้
ได้ได้
ครับเออดีไหมครับพี่เปรม
ดีครับผม
อ่าพี่เปรมบอกแบ่งภาระผมไปทำเลยถ้างั้นนะ
มา
ได้
ครับถ้าใครสนใจเรื่องไก่ไข่นะครับสอบถามได้แล้วเดี๋ยวเราจัดการให้ได้ไม่ต้องห่วงอ่าขอไว้เป็นอีกหนึ่ง
อ่า
contact ละกันนะครับเอ
โอเค
ครับผม
อเป็นไงดีไหมดี
ดี
<laughs> อ่าโอเคทุกคนวันนี้นะครับอาจจะได้ความรู้ไปพอสมควรนะครับแล้วก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่เปรมมากๆนะครับนี่เลย
โอ้ครับครับยินดีครับยินดีเลยครับ
พี่ฝากร้านอีกรอบหนึ่ง
ครับก็ร้านปอเกษตรนครปฐมนะครับก็เบอร์ศูนย์แปดสองห้าเก้าเก้าหนึ่งสองหกแปด
ได้ครับ
นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาครับ ครับ
อืม
โอเคขอบคุณครับเป็นไงครับน้องฟิววันนี้ได้คุณพี่มาให้ความรู้แล้วก็พาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะพี่นะ
ใช่ใช่
ฟาร์มใหญ่เนี่ยอยู่ที่บางเลนนะพี่นะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับทุกคนงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวกลับไปเลี้ยงไก่กันต่อนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ
ครับ